อ้าวบ้านคุณยายฮันนี่ครับวันนี้ พอดีน้ำปลาหมดครับวันนี้ก็มาซื้อน้ำปลานะครับเข้าทุ่งนา เดี๋ยวมานะซื้อน้ำปลาเข้าทุ่งนา แล้วก็พาน้องๆมากรอกน้ำนะครับ
น้ำ
เอาไว้ใช้
เลยบ้านนี้ถือว่าสะอาดมากเลยใสกิ๊กเลยอยู่ในห้องน้ำนี่เวลาเปิดน้ำ
งั้น ไม่ต้องยกลงแล้วเราก็เปิดฝาใช้อย่างต่อเขาได้เลย
ใช่ครับเปิด ฝา
ต่อเขาได้เลยเนี่ย เราก็ต่อเขาได้เลย จะได้ไม่ต้องเปลืองแรงในการยกขึ้นยกลงนะ เปิดอันนี้ใส่ได้เลย นี่กรอกน้ำกัน
คนละไม้คนละมือ พี่มานามี3 มือ วันนี้เรามาอยู่ที่นี่นะ
สาม
อาตานี่มาเอาน้ำนะครับผม
อยู่ได้ไหนนี่
ผมก็จะแปล
อ้าว เธอจะไปแล้วบ่
เหลืองแล้วเจ้า
บ่ไปพร้อมกันบ่
เรียบร้อย
เอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะ
ตัดออกแล้วถ้าตัดไม่เป็น ตัดเป็นไหมไม่เป็นก็ไม่
ถ่ายใหม่เลย
ถ้าผมตัดออกด้วยถ้าผมถ่ายโดน
เอ้า เลี้ยงบ่
ไม่ หายหมดแล้วเจ้า
โอ้เขาไม่รู้หรอกมันไกล
ลูก
โอ้กำลังกินช็อกโกแลตอยู่ไม่เป็นไรน้ำล้นน้ำล้นมาจะเว้ากันนะ
อ่ะเปิดฝา เอา
ให้โกโก้ไลท์เป็นคนคุมคนแล้วกันนะครับ
น่าจะสักครึ่งชั่วโมงได้นะฮะ
ผมจะรีวิว
ในการเติมน้ำของเรา
ผมจะรีวิวในบ้านต่อนะทีนี้ เมื่อคืนไม่ได้นอนนี่นะเมื่อคืนไปนอนที่มานานะ
กรอกน้ำไปก่อน
ถ้าเกิดว่ามานอนนี่ก็นอนตรงนี้เดินประตูเปิดเดินเข้ามาเนี่ยนะ เดินเข้ามาปุ๊บผมจะนอนอยู่ตรงนี้เลยเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอผมเลยนะ
อ๋อนอนอยู่นี่เนาะ
ใช่ตรงนี้นะครับ
ก็ดีจังเลย
ไม่ได้ปิดฝาใช่ไหม่
ที นี่มียุงไหม ไม่มีเนาะ
ครับ
หรือว่ามีอยู่แต่มันน้อย นี่ฮะ แต่ว่าก็หลังกระทัดรัดดี อันนี้ค่าเช่า 6,000 นะใช่ไหมค่าเช่า 6,000 ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
เท่าไหร่
น่าจะ
600
1,500มั้งหรือ1,100เนี่ยผม
600
600ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ถามคุณยายฮันนี่600หลังนี้600อยู่กัน6 คนคนละ100ต่อเดือน <laughs> คุ้มไหมคุ้มได้
น่าจะคุ้มอยู่นะผมว่าสบายเลยแหละ
โอ้มีโต๊ะนั่งนะนี่คือโต๊ะรับแขกนะแขกมาเยอะ นี่ครับ ก็บ้านหลังนี้ก็จะ มีพี่น้องยูทูบเบอร์มาอาบน้ำอาบท่า
กินง่ายนะแต่ว่า
อยู่กันไป
บ้านหลังที่พี่วนาอยู่ผมก็ไม่ไหวนะ โดน
น้ำก็ไม่เต็มได้ครับผมถังหนึ่งนี่ใช้เวลา5
ขึ้นนะครับผม
นาทีนะครับ
ตุ่มขึ้นเต็มเลยนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ
จริงเหรอ
ตุ่มแดงๆอย่างเงี้ยเนี่ย
เหมือนกันเลย
นี่เป็นจุดแดงๆไหมเนี่ย
เออ
แล้วมันก็คันนะ
เออ
แต่ของผมมันจุดใหญ่ไงมันตุ่มใหญ่ของพี่เป็นตุ่มเล็กๆ
แพ้แดดแล้วพี่
แพ้แดดหรือเปล่า
โอ้เนี่ยขึ้นเหมือนกัน
ไหน
ไอ้เรื่องผม แพ้แดด
ไปดูของโอ้ดิ
ไม่ค่อยแพ้แดดหรอกแต่ว่า
ขึ้นในตรงมือเนี่ย
แดดตากแดดนะ
เออใช่เหมือนกัน เนี่ยของเรา แพ้แดด น่าจะแพ้แดดละนะ เดี๋ยวต้องไปซื้อแป้งอะไรนะเห็นมี
คือเราไม่มีครีมกันแดดไงมาเราลุยแดดกัน
เออ ไปซื้อแป้งมาทาแป้งกันแดด
แป้งกันแดด
95ยังไม่มา55ก็ยังไม่มา ตามได้
อ่ะระหว่างรอน้ำเต็มนะครับทุกคน
ระหว่างรอน้ำนะ
เออดีเนาะมาทุกทีจะยกขึ้นยกลงนะ แต่มารอบนี้เรามีอันนี้ใส่ก็โอเคมีสายยาง
แล้วยังไม่
เปิดใสๆเลย
มา
ไปยกลงทีเดียวตอนทุ่งนา
ต้องยกขึ้นยกลงนะครับ
เออ
แต่รอบนี้มีสายยาง
สี่คนนะผมตอนนี้มีแต่หนุ่มๆนะสี่ท่านนะสี่คน
ง่ายหน่อยตั้งบนหลังรถเลยแล้วก็เปิดฝา
นะครับชอบท่านไหนก็เลือกเอาเลย
ไม่เหนื่อยเลยนะครับ
เออ ประหยัดแรงได้เยอะเลย ถ้ามีสายยางเนี่ยมาเอาคนเดียวก็ได้เนี่ยไม่เป็นไรไม่ต้องเอาเพื่อนมาเพราะว่าเปิดไฟเลย
รอบหน้ามาคนเดียวนะครับ
รอบทางมาคนเดียว เปิดใส่เลย
แต่ผมก็อยู่บ้านอยู่แล้วผมไปมา อาบน้ำเสร็จก็มาอาบน้ำอาบน้ำบ่อยๆวันละ2 รอบ 3 รอบ นะครับช่วงกลางวันมันร้อนมาก
เนี่ยเปิดใส่เลย ไปยกทีเดียวตอนอยู่ทุ่งนานะครับ
ที่นี่มีพี่มานา จอยพี่โป้นะครับ
มันคงมาคุณไง
โอริโอนะอ่านชื่อนะ
โอริโอ
โอริโอเลย
โอริโอ5 บาท
โอริโอ
125 มิลลิลิตร
เห็นว่า หลังจากเขาจะทำตามฝัน เขาจะเดินทางไป ซูกันดาน
ฮะ ไปซูนดัก
อูกันดาอะไรสักอย่างนี่แหละใช่ไหมโอ
อะไรไปซูนดัก
ฮะ
อูกันดา
นี่ยังคืออุกันดา
ประเทศอูกันดา
ไม่ทำไม
ไปหาสาวแอฟริกัน
เฮ้ยเนี่ยมันขาด
หลังจาก มาอยู่ที่นี่ได้เงินทุนร้อนเขาจะไปที่นู่นเหมือนจะบินลัดฟ้าไปที่นู่นเลย
อย่าเผลอนะน้ำเต็มก่อนนะ เดี๋ยวซุดน้ำล้นเต็มหลังรถนะ
ลืมเลยว่าตัวเอง
ยัง
เติมน้ำอยู่
เพิ่งเปลี่ยนนะพี่นาราเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้นี่ลืมเปลี่ยนเพิ่งกำลังขึ้นถังนะ อย่าลืมนะครับเผื่อลืมถ่ายคลิปเดินไปเดินมาลืมดูน้ำนะครับเดี๋ยวเต็มหลังรถ
น้ำก็ มีการต่อ5 นาทีครับผม รวมๆก็ชั่วโมงหนึ่งพอดีครับ
ยังกรอกน้ำยังไม่เต็ม
ถ่ายคลิปชั่วโมงหนึ่งไปเลยใช่ไหม
เออ
ก็เป็นบรรยากาศคุยกัน เล่นๆขำๆบรรยากาศ
วันว่างของเรา YouTube วันว่างของเรา YouTube ถ่ายกันไปถ่ายกันมาโอ้กลับพร้อมกันนะใจเย็นนะ ที่เจ็ดถอยรถ
เดินหน้าก็ได้
หน้า
เดินหน้านิดนึงอ่ะ ผมถอยหลังออกก็เรียบร้อยแล้ว
เพราะรถคันนี้มันเล็กมันสั้น
เออ
มันก็จะง่าย
ไหนเดินหน้ายังไง
เดินหน้าหักซ้ายมาให้หน่อย ผมไปเฝ้านาดีกว่าเดี๋ยวพัดลมผมหาย
รีบไป
กุญแจบ้านมันอยู่ข้างในเนี่ย
เราเอาไว้ไหนนะ
เนี่ยกุญแจบ้าน
ไปแล้วนะ
เนี่ยลงมานาเดินหน้า
โอเคเดี๋ยวทำให้
มาปิดฝาก่อนครับผม
เออไล่ปิดฝาเลย
ไล่ปิดฝาเราไปลองวิธีได้ฟัง
อ่ะรถเล็กได้อยู่ดอกเออดูละ ยกหน่อย
ได้อยู่แล้ว เล็กหมุนปุ๊บเดียว
ขับคล่องรถเล็กอ่ะซอกเล็กๆก็ไปได้
โอ้โห
พอ ไปยกหน้าหน่อย
ได้
พอ
ที่จริงก็เดินหน้าไปข้างหน้าก่อนแล้วมันจะเป็นยังไง
โอ้
ได้
ติดหรือเปล่าโอ้
เดินหน้าก่อน เดินหน้าแล้วหักลง จะหักไปที่ไม่ได้ นั่นแหละเดินหน้าไปอย่างนั้นแหละ อาจจะไม่ชำนาญเท่าไหร่นะในการ
หักขวาเยอะๆหักซ้ายเยอะๆ
ถอยรถ
เออ
หักสุด
หักสุดเลย
หักสุดแล้วก็เดินหน้ามาตรงนี้
ลุ้นกันนะว่าจะสุยรถขึ้นยังไง
เออ
คุยกันหน้าสักแผล
สุยแถว
เออ
ไม่มีประกันนะฮะ
ไม่มีประกันจริงๆรถเก่า
เราเดินหน้าอีกได้อีกได้อีก หักสุดเลยทีนี้น่าจะไปได้แหละ
ว่าจะให้ลุงมานาสอน
เดินหน้าอีกนิดนึง ได้แล้ว ดีนะรถสั้น
อืม
ถ้ารถเก๋งผมไม่ได้นะเพราะของผมยาวกว่าเยอะ
ใช่อันนี้รถมินิ เฮ้ย เฮ้ย
เดินหน้าอีก
เฮ้ย
เสียวเสียวนะฮะ
เฮ้ย จะดีเลยโอ้ให้พี่ถอยดีกว่าไหม
อย่าลงเหยียบคันเร่งมานะผมแบนเลยนะครับนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอยตรงเลยครับทีนี้ ถอยตรงเลย
เออตรงไปตรงไป เออ
เออ
โอ้ย
ถอยตรงไปเลย
โอ้ยลุ้นมากเลยว่ะ เอา
นาทีระทึกนะฮะ
โอ้โอ้ โล่งแล้ว โอ้สุดยอดเอา ลุ้นลุ้นลุ้น กลัวเป็นหอยไม่ใช่เลย เอาไป เดินทางสวัสดีป้ามาเจอกันทุ่งนา
โอ้โหผมไม่เปิด
โอเค8 นาทีเลย
ไปแล้วนะ
โอ้พลิกจะชนหรือเปล่า
เอา นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดกับมัดกอกน้ำนะไปใส่ทุ่งนาครับ ซื้อน้ำปกน้ำปลาซื้อกอกซื้อเกลือเข้าไป ฝากสินค้าทีพีสกินซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนดื่มเพื่อสุขภาพนะแล้วก็เซรั่มบำรุงผิวหน้าทีพีสกินสั่งซื้อได้นามแอดมานาที่ไลน์ Official ทีพีสกินสวัสดีครับ